เท่าทุน
ครับไม่มีใครเห่าแล้วเหรอครับ
เหม็นเปรี้ยวแทงเลยเออ
ไม่ช่วยแล้วตั้มไม่เอากูแล้ว
ด่าแต่รับหลังตอนหน้ามึงไม่กล้าพูดอะไร
ขอได้หล่อได้เปรี้ยว
หล่อ
เปรี้ยวมึงรอดเลยเปรี้ยว
พี่ไม่ต้องทำพี่ก็เอาเงินไปเถอะ
อุ้ยดูตังค์ดิบูโน่ดูตังค์ดิ
โคตรเยอะดิ
โอ้โหอะไรอะโห
แล้วนะเนี่ย
ใครบอกให้กูพูดดังๆอ่ะไม่เอานะ
เดี๋ยวขอแป๊บขอดูไพ่ก่อน อย่าพี่เหลี่ยมอย่าบอกนะพี่เหลี่ยม
นี่หัวเท่าไหร่
พี่เคเชียร์หนูหน่อยได้ไหม
นี่หัวเท่าไหร่เนี่ย
หัวแสนครับ
โอ้ยหัวแสนพี่คิว
พี่เคเชียร์หนูหน่อยได้ไหม
ยองถ้าติดยองทำเสียงเป็ดนะ
ถ้าเราติดเราทำเสียงหมูนะ
ได้ใครทำอ่ะ
ไหนทำได้อูโน่
แป๊บดูไพ่
ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันอุ้ยดีถืออะไร
ใครสตาร์ทเครื่องไม่ติด
เออ
ดีถืออะไร
พี่ชายเสียงอะไรเหรอครับ
สวยสวยดี
อ้วกไหมพี่
ดีฝากด้วยนะดิ
ได้
อะไรนี้เราต้องยอมเขาแล้วล่ะป้า
โอ้ยดีเอาตัวเองให้รอดไม่ได้ดี
ดีฝากหน่อยนะดี
ได้ได้เอางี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 ้คู่เอกกินได้ไหมคู่เอกกินได้ไหม
จริงไม่หนีดิมึงหลอกให้กูดีใจไหมนี่
มึงมีเหรอมึงไม่มี
กูมีเก้ากูมีเก้ากูมีเก้า
มีเก้า
กูมีเก้ากูมีเก้าเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
ฮะ
โอ้
ไม่ดีเว้ยหุบยิ้มกูหุบยิ้มแทบไม่ทันเว้ย
ดูเขาจะชอบใจนะ
เอาใหม่เว้ย
เท่าทุน
ไม่มีใครเห่าแล้วเหรอ
เท่าทุนดี
เท่าทุน
ครับไม่มีใครเห่าแล้วเหรอครับ
อุ้ยเฮีย
เห่าหน่อยเห่าหน่อย
ร้องหน่อยร้อง
เอาเห่าหน่อยดิเห่าหน่อยดิ
เหม็นเปรี้ยวเหี้ยอะไรวะ
เฮีย
แทงกูดิแทงกูดิเออ
คุยอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรเหม็นเปรี้ยวเหี้ย
คุยอะไรอ่ะ
มึงไอ้เหี้ย
คุยอะไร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 
เหม็นปากมึงไงไอ้เหี้ยโง่
วัยรุ่นตีกันแล้ว
ผมไม่ชูผมรู้
ดูนี่
ยังโง่
ใต้ตีน พูดคุยอะไรไม่กูไม่ให้พูดเงียบปาก ใต้ตีนใต้ตีนดูนี่ใต้ตีน ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ใจเย็นครับพี่
ติมท้ายหน่อย
เราเล่นต่อไหมนะ
ใจเย็นครับพี่ตั้ม
ใต้ตีนใต้ตีน
ขอโทษ
เฮ้ย เหี้ย
ใช่ ได้แล้วพี่คิม
เอาไอสัตว์โกดโดนเฉยเลยเอาไอ้เหี้ยกูเลย เธอไม่เป็นไรนะเธอไม่เป็นไรนะ
มาลองสองโป๊ไหม500,000นะพี่
โอ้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 เดี๋ยวขอดูงานทึมก่อนขอดูงานทึมก่อน
เรียกเพื่อนเร็ว
มึงเห่าอะไรโง่ๆออกมาว่าจากคำปาก
หาวัดโป๊กไหม
เดี่ยวเลย
ขยะชิบหายเฮีย
ไอ้เหี้ยแล้วมันเอาพี่เหลี่ยมด้วยไอ้สัตว์
วัดไม้แสนกับผมต่อไหม
มา
เหี้ย
ไม่มีใครเขาเอามึงเลยวะฮะ เพื่อนไม่มีเลยเหรอ
มึงถือเอาทรงหรืออะไร
เดี๋ยวมีกำลัง
กูโดนเปิดเร็วมาช่วยกูหน่อยเร็วกูโดนเปิดเร็วอยู่โต๊ะโป๊กเกอร์มาช่วยเร็วไอ้ตั้มไม่เอากูแล้ว
อะไรวะพวกมึงแม่งนอนไวกันจังวะไอ้เหี้ยห่วยกูโดนเปิดนี่เสียหน้าจัดเลย เป็นเหี้ยอะไรไม่ชอบเป็นเหี้ยอะไรไม่เดินมาพูดตรงๆเป็นเหี้ยอะไร ขยะไอ้เหี้ยทำนิสัยเหี้ยทำนิสัยเป็นผู้หญิงไปได้คุย พวกที่กูตีด้วยมันยังชัดเจนกว่านี้เลยเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่กล้าพูดกับกูไอ้สัตว์ ขยะ เป็นเหี้ยอะไรต้องด่าแต่รับหลังตอนหน้ามึงไม่กล้าพูดอะไรขยะ ทุเรศไอ้เหี้ย
แล้วพี่ตั้มมารู้ได้ไงว่ารับหลังวะ
ไอ้เหี้ยดีๆเลยอ่ะ
เหมือนกูกลัวมึงอะไอ้เหี้ย
สันดานมึงนี่ต่ำมากนะเนาะจากคำบัฟที่มึงพูดออกมา ไอ้ทุเรศ
ว้าย
เลิกได้เลิกนะไอเป็นคนดีเนี่ย ต่อหน้าคนหนึ่งเนี่ยเลิกได้เลิกอีกอย่างหนึ่งเลย
ดีมึงชุบเลยชุบพ่อมึงอะชุบกูก็โดนอีกบ้า
ถ้าหมอมาให้ชุบนะแล้วก็กระทืบมันอีกที
ได้เดี๋ยวรออีกคน
อุ้ยพี่เหลี่ยมอย่าเสียพี่เหลี่ยมอย่าเสียนะกูขอร้องพี่เหลี่ยมมึงอย่าเสีย พี่เหลี่ยมมึงอย่าเสีย พี่เหลี่ยมอย่าเสียนะ
โอ๊ยติดใต้โต๊ะ
พี่เหลี่ยมอย่าเสียนะกูขอร้องพี่เหลี่ยมมึงอย่าเสีย
รอนี่นะหมอมาแล้ว
ก็หมอไปหรอ
หมอเขาไม่แล ขยะไอ้เหี้ย
โห
ใช่พี่พีเคไหมพี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แพทก่อนร้องพี่พีเคสนับสนุนแพทนี้มึงให้ใครสนับสนุนรู้อยู่นะใครตินกูยังไม่รู้เลย ใครวะติน
เฮ้ยกูไม่มีไอ้สัตว์ เออ ไปเดี๋ยวปะ
เลิกได้เลิกนะไอ้นิสัยที่คิดว่าตัวเองเก่งจนแบบมีผลต่อแก๊งนั้นแก๊งเนี่ยมึงฟังกูนะมึงไม่ได้มีอะไรดีเลยกูจะบอกให้ฟังนะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยหน้าใหม่ ถ้ามึงดีจริงอ่ะ เขาเอามึงไว้แล้วเขาไม่ปล่อยมึงมาเตะๆอย่างนี้หรอก น่าจะรู้นะกูพูดถึงอะไรอ่ะให้ขยะ
ก็มันทำตัวทุเรศใครเขาก็ไม่เอา
ถ้ามึงดีจริงอ่ะเขาเก็บมึงไว้แล้วเขาต้องยื้อมึงไว้แล้วมึงอย่าคิดว่ามึงออกมาเติบโตมึงไม่ได้ออกมาเติบโตไอ้ขยะเติบโตที่อะไร ตั้งแต่รอบก่อนรอบนั้นรอบเนี้ยมึง
รอบนั้น
โดนตลอด
รอบนั้น
ออกมามีแต่โดนไอ้เหี้ย
มึงจะมาดีใจอะไรวะมึงชนะแค่ไม่กี่ครั้งอะจากที่กูชนะมาตลอดอะ มึงจะมาดีใจอะไรเยอะแยะ
ชนะจนเบื่อมึงรู้ป่ะกูชนะจนแบบ ชิวอะไม่ต้องเล่นอะไม่ต้องทำอะไรเลย
ก่อนที่มึงจะมาอีกไอ้เหี้ยเสี่ยวเอ้ย มึงเพิ่งมาอยู่มึงจะมารู้อะไรวะตอนมึงมาอยู่มึงก็โดนนี่
โค้ดไม่มีใครอยู่เลยมึงดู
ตอนมันโดนมันก็โดนกูจำได้
โดนตอนมันอยู่มันก็โดน
บอกไม่ได้มีผลอะไรเลยต่อไอ้หลุยต่ออะไรอ่ะ
ก่อนมึงจะมามันก็โดน
ตัวโง่เลยเฮียคนในแก๊งฟังมึงเพราะมึงเสียงดังแค่นั้นแหละเฮีย
อุ้ยพี่เหลี่ยมไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะโคตร พี่เหลี่ยมยอมไม่ได้นะกูบอกเลยไอ้เหี้ยเรื่องเนี้ย
ไปไอเหลี่ยมเอานะ
อุ้ย
ขยะไอ้เหี้ยตัวขยะ ตัวคิดว่าแบบว่าคนเขาสนใจมันมากไง ตัวเรียกร้องความสนใจเมื่อกี้อยู่ๆตอนแรกกู ปักผิดอยู่ตรงนั้นใช่ปะแล้วก็แบบมันเขาเรียกว่าอะไร แล้วทีเนี้ยมันก็ อยู่ๆมันก็เดินมาพูดอารมณ์ประมาณว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ๆก็ปากไม่ดีอ่ะมัน พูดไม่ดีอยู่ๆก็พูดไม่ดีอ่ะมันรู้อยู่แล้วไง
ต่อหน้าก็ได้
เพราะว่าคนดีๆเขามีที่ไหนอยู่ๆแบบ เขาเรียกสบถคำด่าอะไรแบบนี้มันจงใจที่จะพูดอยู่แล้วไง
ต่อหน้าไม่กล้าเลยเปล่า
ขอพูดเฉย
เอ้มันพูดดิให้มันพูดดิให้มันพูดเลย
ต่อหน้าไม่กล้าเลยเปล่าไอ้เหี้ยเที่ยว
พูด
พูด
เลย
หล่อแล้วหล่อแล้วเอาหล่อเลยเอาหล่อเลยช็อตได้หล่อได้เปรี้ยว
หล่อยังไงมึง
แล้วเป็น
อะไรคือเปรี้ยวอะไรคือเปรี้ยว
หล่อได้เปรี้ยว
อะไรคือเปรี้ยวอะไรคือเปรี้ยวน่ะ
มึงไหวปะเนี่ย
เปรี้ยวไงเปรี้ยวตีนเดียว
เปรี้ยวไงเปรี้ยวเป็นคุยเลยอะ
รู้ดีรู้ดี
มาแล้วพี่
พูดนิดเดียวทำเป็นเจ็บงงไหม
เหี้ยอะไรของมึง
เสียงมึงอย่าสั่นดิเสียงมึงอย่าสั่นดิ
ชุบเลยครับ
ที่เสียงกูสั่นว่ากูขำไม่หยุดเดีย
ขำดิมึงขำไม่
มึงจะร้อง
ถามจริงมึงขำวักไหน
มึงชนะกูกี่รอบอะฮะ
ขำวักไหนขำวัก
ไหน
เอาดิเอาดิเฮ้ยพี่เหลี่ยมยา
มึงชนะกูกี่รอบวะตอนมึงมา ตอนมึงมาเนี่ยมึงชนะกูกี่รอบวะมึงนับได้เลยใช่ปะ
ไอ้เหี้ยปลายแถวเหี้ย
แต่ตอนกูชนะพวกมึงอ่ะ กูจำไม่ได้เลยว่ากูชนะพวกมึงกี่รอบอ่ะ
ยาวๆไอ้น้องชิวๆอ่ะ
นะเพื่อน
เลด กลับเลยครับเอากลับโรงพยาบาลบ้านเลยครับคุณหมอ
รับข้าวไหมครับ ข้าวครับจาน2,700ครับ
งานฟรีงานฟรีชิวๆเว้ย อุ้ยยังไม่หยุดหรอ
อะไรวะไอ้ปัญญาอ่อนโดนด่ามึงขำมึงไอ้ควาย
บ้า
ที่ไหนเขาสอนมึงไว้เหี้ยขำแล้วไอ้โดนด่าแล้วขำมึงขำอะไรของมึงมึงปัญญาอ่อน
ขำไงมึงตลกไงตัวตลกตัวตลกบาร์กี้อะไรตัวตลกบาร์กี้เหมือนพวกเด็กเอ๋อพวกเด็กเอ๋อตัวเล่นอาวุธไม่เป็นเลยตัวแบบตัวพิการแล้วตัวเอ๋อมึงมาได้เลยมึงมาได้เลย
ไอ้พิการเหมือนไอ้แก่ที่บ้านมึงไงเหี้ย
ร้อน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 ไอ้เปรี้ยวร้อนไอ้เปรี้ยวร้อนไอ้เปรี้ยวมึงเป็นไรมึงร้อนอะไรเปรี้ยวไอ้เปรี้ยวมึงร้อนอะไรเปรี้ยวฮะมึงร้อนอะไรเปรี้ยว
ไม่สรุปอะไรเปรี้ยวเนี่ยงงน่ะ ไหนบอกอะไรเปรี้ยวตีนมาด่าเปรี้ยวอะไร
ของอีสัตว์นั่นไงของอีสัตว์นั่นไงเปรี้ยวดิของอีสัตว์นั่นน่ะของอีสัตว์นั่นน่ะของอีสัตว์นั่นน่ะ เปรี้ยวจัดเลยส้นตีนน่ะส้นตีนน่ะรู้ชารู้ชาไอ้เหี้ยของอีสัตว์นั่นน่ะเปรี้ยวจัดเลย โอ้ยกูขยะแขยงไอ้เหี้ยมึงอย่าไปจับดิเหี้ยแบคทีเรียไอ้ทุเรศไอ้สัตว์ เว้ย
ควยควยห้อยสัตว์ควยอะไรเหี้ยห้อยควาย
เหี้ย
ควยมึงเหี้ยห้อยควายเหี้ยห้อยควาย
เหี้ย
จ่อตายมึงไอ้เหี้ยห้อยควาย
ด่าขยะขยะกูก็
เหี้ยห้อยเหี้ยห้อยควาย
ควายปากซี
มึงเหี้ยห้อย
ควายปากซี
เอ้ยเอ้ยนั่นปากนั่นปากหรืออะไรวะไอ้น้องไอ้ควาย
ปากซีดไอ้เหี้ย
เสี่ยวไอ้เสี่ยวปากมึงห้อยจริงนะเพราะว่ามึงไม่พูดมากไอ้น้องใช่ปะมึงไม่พูดมากไอ้เหี้ยห้อยควายเขาเรียกว่าห้อยใบน้อง เหมาะสมเนี่ยมึงไอ้ควาย
สมองมึงถึงโง่อย่างงี้ไงเหี้ยโดนด่ามึงบอกขำไอ้เหี้ย
ขยะไอ้ควาย
ขยะไอ้ควาย
เหี้ยห้อยควายชอบเหรอชอบเหรอไอ้ควายห้อยห้อย หวยหน้าตาไม่ดีอยู่เขาเลยควายห้อยควาย เพราะว่าด่ามึงห้อยเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้น้องเพราะว่ามึงพูดมากไอ้น้องควายกระจอก
เหี้ยทุเรศ ทำเหี้ยอะไรบ้างมึงขึ้นมาร้อนร้อนมึงอะไรของมึง
ควายขอเรียกว่าไอ้เหี้ยห้อยสตาร์ทาวน์ไอ้ห้อยควายห้อยขยะ หวยหน้าตาเหมือนปากโฮโตคือเนี่ยหน้าตีเนี่ยควาย นั่งบูลลี่อ่ะมึงไอ้ควายเสี่ยวไอ้ปากโฮโตคือเนี่ยควาย
มึงเรียกเพื่อนมาดิเร็ว
หน้าตาเหมือนเพิ่งหมาป่าไอ้น้องเข้าใจปะเข้าใจคำนี้ป่ะไอ้น้องไอ้ควายขยะ
เพิ่งหมาป่า
ก็ดีเหมาะสม
เหี้ยอะไรวะเพิ่งหมาป่า
ปลาลักไอ้ควาย ทุเรศไอ้เหี้ย
เล่นโปว่าเล่นโป เล่นโป
มึงไม่แพ้อีกกับมึงขำอีกดิมึงช่วยบอกกูได้นะมึงขำเรื่องอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้ควาย หน้าเหมือนชีสอะเหมือนหน้าเหมือนบูชีสไอ้ควายขยะไอ้เด็กเหี้ยไอ้น้องเสี่ยว
หน้าเหมือนบลูชีส
ต้องดูโลก
แหงนมาเลยนะมึงไอ้ควายเหี้ยแหงนไอ้สัตว์เสี่ยวเอ้ยนั่งบูลลี่ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยนี่
ทำตัวแว้นจัดเลยควายเหี้ย
โคตรขยะไอ้เสี่ยว
แหวนเกาะคนนั้นคนนี้ไปทั่วไอ้เหี้ย กูถามจริงนะเขาก็คุยใส่หน้ากากมึงไปงั้นแหละไอ้เหี้ยถามจริงใครเขาคุยจริงจังกับมึงบ้างไอ้เหี้ย ทุเรศ
โป๊กเกอร์ครับมาหนึ่งโป๊กเกอร์ครับ
เขาถึงปล่อยมึงไว้นี่ไงทุเรศ
พี่เหลี่ยม
มึงฟังกูได้อีกอย่างหนึ่งอะเสียงมึงดังมึงไม่ได้คอไฟรู้เรื่องเลยนะกูจะบอกให้มึงแค่เห่าอ่ะมึงแหกปากอ่ะไอ้เหี้ยแล้วเวลามึงเสียงดังมึงเล่นไม่รู้เรื่องนะกูจะบอกให้มึงไม่ได้สั่งไฟอะไรดีเลยนะกูจะบอกให้ทุเรศ เหี้ยไอ้ที่ค่ายหลุยอยู่เลยมึงอ่ะจำไว้มึงก็เดินตามได้แค่ไหนไอ้หลุยนั่นแหละ
คิดไงวะไอ้สัตว์เดินตามเด็กอายุ17 18ไอ้ควายเอ้ย เหี้ยโง่โง่จริงนะมึงอ่ะ
มาเป็นเพื่อเป็นขี้ข้าโดยเฉพาะไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยใส่เกาะไอ้เกาะไอ้เกาะไอ้ควายเกาะเกาะชิบหายมึงอ่ะ
ไม่ต้องบอกอย่างงี้ว่าต้องแบบคนที่แบบโตๆหรืออะไรเขา
แต่ว่าประโยคนี้แม่งเหมาะกับ
เขาไม่เอามาแล้วไง
ประโยคนี้เหมาะกับมึงจริงนะไอ้ควายไม่รอหอกกลับอ่ะไอ้สัตว์ไอ้ไม่รอหอกกลับไอ้เหี้ย ควาย
เผื่อไม่เอากลับอีกเหี้ยทุเรศจัด
เอาเลยดิขอพูดหน่อยดิเอาหน่อย เอาหน่อย
ควายขยะเอ้ย
ไม่กูถามแต่ที่มึงใส่ถุงมือเพราะอีนั่นมันสกปรกมากใช่ป่ะกูอยากรู้มึงถึงต้องใส่ถุงมืออะฮะไอ้เหี้ยขยะไอ้ทุเรศมึงใส่ถุงมือน้ำพุอะไรวะฮะไอ้เหี้ยขยะ อีนั่นมันน่าขยะแขยงขนาดนั้นเลยไอ้เหี้ยทุเรศฮะไอ้สัตว์ คุย คิดว่าด่าเป็นอย่างเดียวด่าถอยๆไอ้เหี้ยเป็นคุยอะไรไอ้สัตว์ หวยคำทุเรศสะทุนสะทุนกูก็ด่าได้เป็นที่อะไรแล้วมึงก็เลิกพูดดีแบบ ไม่ผมยังไม่พูดอย่างนั้นไม่พูดอย่างนี้
หล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้ว
อะไร มึงฟังกูนะไอ้คำว่าหล่อแล้วอ่ะกูเนี่ยต้องพูดไอ้เหี้ยต่อหน้าผู้ใหญ่มึงพูดดีไอ้สัตว์ คุยรับหลังเขาทำอะไรเขารู้กันหมดไอ้เหี้ยด่าอย่างนั้นด่าอย่างนี้ไอ้เหี้ยคือน้ำลายตัวเองไอ้ควาย รู้ใช่ป่ะกูด่าถึงอะไรรู้ใช่ป่ะไอ้เหี้ยที่คือน้ำลายมึงฟังกูนะถ้ามึงคิดถึงแบบพวกอดีตมากหรืออะไรมึงก็กลับไปดิกลับไปซุกดิหรือว่าเขาไม่เอามึงไอ้เหี้ยเขาแอนตี้มึงหมดแล้วไอ้คุย ปัญญาอ่อน
อดีตมึงชนะกูกี่รอบเพราะกูอยากรู้อ่ะเฮ้ย
ไม่ได้หมายถึงอดีตนะได้ติ่มแบบอดีตเก่าๆของแม่งไอ้เหี้ยขยะ
โอเคครับพี่ตั้ม
มึงก็กลับไปดิอยู่น้ำคุยอะไรไอ้เหี้ยที่เนี่ยฮะไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ทุเรศ
อุ้ยอุ้ยเอาอุ้ยไอ้เหี้ย
มึงเวทนาตัวมึงได้นะไอ้เหี้ยที่เขาให้โอกาสมึงไอ้เหี้ยขยะ
โอ้ทำตัวเหี้ยจัดเลยนี่ว่าโอ้โห
ทำพูดปากเหมือนมีความรู้มากไอ้เหี้ย
โกดโกด DMH โกด
มึงไม่อยู่แบบ ที่ดีกว่าที่มันเป็นโกดไว้ไอ้เหี้ยขยะ ลำพังตอนแรกมึงต้องใช้ชื่อคนอื่นเขามาเป็นตั้งแก๊งอยู่เลยเหี้ยสมองมึงไม่มีปัญญาคิดเหรอไอ้ควายเหี้ย มึงอยู่กี่สาขากี่นี่แล้วว่ามึงอยู่กี่แก๊งอะ
โอ้คนฟังเยอะด้วยโอ้โห
เล่ไอ้เหี้ย
คนฟังเยอะด้วย
แต่เมื่อกี้สูตรแล้วมึงอะไอ้เหี้ยสุดท้ายมึงอยู่ได้ที่ไหนบ้าง
กูยืนเหมือนโอ้โหคนอื่นเขาโอ้โหไอ้เหี้ยกูเพิ่งหันไปดู
ต้องดิ้นไป
กูยืนเหมือนอยู่ใน DMH เลย
ที่แบบคนเขายอมรับอะสุดท้ายก็เนี่ยก็อยู่ได้แค่จุดตรงนี้เข้าใจปะอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้เปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆคุยแล้วสุดท้ายเป็นไงอ่ะเขาไม่เอาไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องฟ้องว่าแบบมึงโดนแบบว่ามึงออกเองนะเขาบีบมึงออกไอ้ควายมึงจำกูไว้ไอ้เหี้ย เขารู้กันคุย ผู้ใหญ่รุ่นเอาง่ายรุ่นใหญ่เขาบีบพี่นี่ออกจนแบบต้องเนี่ยต้องมาอยู่กับเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเด็กน้อยไอ้เหี้ย ควยโตเป็นควายแล้วต้องมานั่งคุมแบบ ต้องมาแบบเท่ๆกับกลุ่มของแม่งอ่ะอย่าไอ้เหี้ย อะไรแบบนั้นไม่น่าแปลกใจหรอกแต่ไอ้เหี้ยนี่ชอบพูดแบบชอบพูดหมาใส่คนอื่นไงไอ้เรื่องที่มันไม่จำเป็นต้องพูดอะไอ้เหี้ยขยะ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ เลขอะไรครับ
เลขเหรอคะ
ใช่ครับ
มึงรีบไปฟ้องคนในแก๊งมึงนะว่ากูด่ามึงเยอะจัดเลยแบบกูแค้นกูอยากตีหลายไฟอะไรเงี้ยรีบๆเลยนะแกวะ กูอยากแพ้จัด
เลขอะไรนะครับ
แพ้กูอยากแบบร้องไห้กูอยากเสียน้ำตากูอยากแบบแค้นอ่ะกูอยากโดนแบบอาฆาตอ่ะมึงช่วยกูทีได้ปะเหี้ยขยะ
ไม่มีนะ
โว้ยโดนด่ามึงหัวล้อมึงบ้านไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
แป๊บนะครับ
มันชอบเท่โชว์สาวอ่ะ
พูดแต่อะไรก็โง่ไง ตัวเหี้ย
ฮัลโหลครับฮัลโหลคุณผู้หญิงครับแบบนี้เท่ไหมครับแบบนี้เท่ไหม
อย่าไปหาคนอื่นไม่เอาติมี
ดูมันขับ
เพื่อนแม่งไม่มีสักตัวมึงคิดสภาพดิไอ้เหี้ยแก๊งแม่งอ่ะ
ส่วนรวมพวกตัวปัญญาอ่อนหน่อยเนี่ย
เขาไม่เอาแม่เขารู้เขาคิดอ่ะเฮ้ยไม่ต้องมาหรอกไอ้พวกนี้แม่งมีเยอะปล่อยเหี้ยนี่โดนปล่อยพี่แม่งโดนด่าไปเถอะไม่เป็นไรชิวๆชิว
สาวไม่เอากูเลย โอ้โหพี่เหลี่ยม
ท่านี้รวมในรอบกองไฟหน่อยดิ
เลขอะไรครับพี่
เลขพอปอีโมดเลข3ครับ ขอเชิญชวนนะมาครับ ครับ
ไม่เห็นอะไรเลยนอกจาก ฟางค่ามีกู
โอ้ย มานอน
กูเป็นนาตาชากูเป็นนาตาชา
630
เอาปากหน่อยเอ้ย
เดี๋ยวมานะ ใช้สมองแป๊บ
เปิดวงไมค์อะไรวะ
นี่มึงโดนนะโดนอะไรไม่โดนอ่ะ โดนอะไรครับ ดูมันทำอ่ะ โคตรเบียวเลย มึงดูดิอย่างเบียว
แม่งยกเอาผ่านมาทั้งที่ไปน้อง
โคตรเบียวอ่ะ
ไปแล้วสวัสดีขอโทษนะครับคำไม่ดีเด็กๆน้องๆหนูๆขอโทษนะครับ
อุ้ย หล่อจังเลยอ่ะเสียว
แหมกูมาไม่ทันอ่ะ
ใครมันขับมากู
เฮ้ยทุกคน
ครับครับ
โอ้ยเหี้ยอย่างแมนเลยมึงเป็นผู้หญิงไหมเนี่ย
ฮะ
เปิดวงไมค์อะไร
อ้าวเหรอลืม
ผมผู้ชายครับ
กูยังไม่ได้พูดเลย
เอาเสียงใครอ่ะ
เสียงผม
เอาเสียงเธอเหรออุ้ยขอโทษนะขอโทษนะเธอเขานึกว่าเสียงอีกระโปรงดำ
โอเค
อุ้ยขอโทษจริงๆมานี่ก่อนมานี่ก่อน ขอโทษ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 อย่างยิ่งอย่าแจ้งเราเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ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 
อีบาทอีดอก
เนี่ย
พี่ชายหนีไป
ให้กำลังใจพี่ผมหน่อยได้ไหมพี่ผมนอนตายอยู่ไหนครับ
พี่คือคนไหนอ่ะ
เนี่ยครับคนนี้นอนตายให้กำลังใจพี่ผมหน่อย
เนี่ยเหรอ
ให้กำลังใจพี่
โม่เป็นแผนหลอกโม่
ไม่หลอกไม่ได้หลอกอุ้ยตะกี้ใครเอากระโปรงไปคุมหน้าพี่ผมอะ
อย่ายุค่ะอย่ายุ
ไม่คือไม่เห็นศพ
เออศพอยู่ไหนไม่เห็นศพเนาะ
นี่ครับนี่อยู่นี่ครับ
เฮ้ยเขาเป็นไร
ทำไมกูเห็นเขาอุ้มแต่ว่าไม่เห็นศพวะ
นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย
แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขา เสียชีวิตครับ
เรื่องราวได้ไหมคะเล่าเรื่องราวได้ไหมคะ
เหมือนเขาจะมีบาดแผลด้วยครับ
พอดีว่าจะมาขอทานนะคะแล้วมาเจอศพพอดีอะค่ะ
ชุบดิมันชุบได้ผมกลัวโดน
อ๋อได้ค่ะเพนเลขอะไรคะ
ไม่มึงอย่าสั่งดิเฮีย กูไม่รู้กูกลัว
ไม่เป็นไรค่ะเอาไปเลยค่ะ ไว้รู้อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องชม
ไอ้เหี้ยเหมือนมึงเอ๋อไอ้ควายจะสั่งหาพ่อหาแม่มึงเหรอไอ้ลูกกะหรี่
โม่มึงปากดีเดี๋ยวมึง
เหี้ยกูก็กลัวโดนมั่วลี่กลัวโดนอะไรเนาะแก๊งก็ซวยอีกอะมั่วลี่อีกอะไรอีก ไอ้เหี้ยมึงเอ๋อกันยังวะ ควายชิบหาย ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้พวกเนี่ยกูจะบอกให้นะ ไอ้เหี้ยอัดลี่เนี่ยอย่างควายไอ้เหี้ยเนี่ยบอกให้ชุบเนี่ย
ไปย่อกับเขาไปย่อกับเขา
ไอ้เหี้ยซ่า0847เนี่ยมึงโทรไปด่าดิเนี่ยไอ้มิกกี้เนี่ยไอ้เบนเทนไอ้ทีโนแวร์เนี่ยสิริเทพเนี่ยฉลาดหน่อยสกอตติสเนี่ย สิงห์ไพเราไอ้เหี้ยเนี่ยเปาโนซอนเนี่ย
And how careless we could be.